ยาย เอิ้นยายเขาลูก ยายจ๋า ยายจ๋า เอ้า โอ้ย อยู่ไสล่ะเรา <laughs> เอาโทรศัพท์ไปหาแม่หนู ไปกำลังไลฟ์สดอยู่ ติเที่ยงนี่ไปหาแม่หนู หาคุณยายเลย คุยกับคุณยายเลยจ้า
โอ้ย
เขากินหมดแล้วแม่ เกลี้ยงเลยคราวเดียว
มันก็สิเห็นหน้าเนี่ยก็สิ
เขากินหมดแล้วพี่น้อง เรียบร้อยหมดแล้ว เอ้า เจ้าบ่ต้องย้านเลย หนุ่มๆ ซะล่ะ ให้หน่อยซะล่ะ
เฮ็ดบ่เป็น
โอ้ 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 เดี๋ยว
วันแม่ วันแม่ก็บ่รับสิ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวยายปิดให้ก่อน อ่ะ โอเค
ไอ้หวัง
กินต่อ
ไอ้หวัง
ไอ้หวังโทรมาหายายวันแม่แล้วสิอวยพรวันแม่
เราเฮ็ดบ่เป็น เราไลน์มา แล้วก็เนาะ เป็นกันเราเป็นคนโทรศัพท์
กูเฮ็ดบ่เป็นแม่
เอาโทรศัพท์บ่เป็น เฮ็ดบ่รับตัวบ่เป็น
หางเที่ยกูก็เฮ็ดเป็น หางเที่ยกูก็บ่เป็น ลาบงัว
โอ้ย ก็คือเห็นกินบักคอล่ะ ผู้จังหนึ่งก็ โอ้ มันจะติดคอหลาน เออ โอ้ ข่อยร้องแล้ว เด็กน้อยมันเฮ็ดออกเป็นอยู่สินะ
มันยังบ่ติดเนาะ
ทุกอย่างเด็กน้อยมื้อนี้มันฉลาดเบิด เฮาก็เบิ่งมันนี่เนาะ
เขาว่าให้กินเผ็ด กินเค็มเดียวนี่สองอย่าง บัดนี้ก็มา เลยค่อยกินเอา
เบิ่ง บ่เบิ่งไหน
คือผู้ดีแท้
เวลาข่อยไลฟ์สดแม่ก็เบิ่งอยู่เด้ล่ะ
เบิ่งอยู่เนาะ เออ หัวคือปอเนาะ เอาออกนะ ข้างในตรงนี้
<laughs> เอาทางนี้เข้าเด้ เอาทางนี้ เอาทางนี้ เอาทางนี้ลง นี่ นี่ เอาทางนี้ลง เอา โอ้ย
เขาว่าไง ว่าได้ยินเลย แต่ว่าฉันนี่ก็บ่ได้ยินนี่ตัว
เอ๊ะ เอาใส่หูกันเลยจ้ะแม่
อิหยังก่อน
เออ
โทรหาดอกพะนะ เขาเอาเขาเอาไปเมื่อวาน
หลายบ่ บักนาวดกบ่ บักนาว
เขาเดียวก็หมดดอกหวัง
เขาตำบักฮุ่งเนาะ เด็กน้อยเขาตำบักฮุ่ง
บักนาวมันหลายไหม
เออ มันก็ได้ใส่แต่เดือนนี้กับเดือนหน้า เดือนหน้าเขาก็เปิดวงแล้วเนาะ น้องเฮาสิงหาแล้วกันยานี่เขาเปิดวงวันที่ 20 กว่านี่ ได้ใส่ เดี๋ยวข่อยกลับมาจากกรุงเทพฯก่อน
โอ้ เขากลับมาจากกรุงเทพฯเกินพะนะ หาพะนะ
อิ่มติลูก โป้
โอ้ บ่เป็นอ่อน
เฮ้ย
เขาไปเดิน
โอ้ แดง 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 ไป ไป บอกก่อน เออ ไป
มื้อแลงเพิ่นก็มีดอก
ทัดนั่นล่ะ ทัดนั่นล่ะ วางไว้ ทัดผู้ใด ทัดเฒ่าติ เอิ้นยายเฒ่ากันน่ะ
อีหล่ามันสิล่มนี่
ยายเฒ่า
เอ้ย เอ้ย เว้าหยังแล้วก็บ่ได้ยินดอกจ้ะ
เออ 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 ยายเฒ่า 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 <laughs>